สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ นี่จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมค่ะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎค่ะ ช่องของนารายิ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะหากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ ในเดือนนี้นาราจะอ่านดวงความรักสองเดือนควบกันเลยเนาะนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าการโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะสั้นเนาะก็เลยจะอ่านสองเดือน ควบกันไปเลยทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ในการออกคลิปเดือนมีนาคมเนาะ ยังไงมัน ดาวมันโคจรช่วงกุมภาเนี่ยมันแค่ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเองเนาะนาราก็เลยเออก็อ่านรวมกันไปเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องรอ หลายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโหราศาสตร์ดวงดาวกันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดไพ่ทีหลังนะคะ นาราจะอ่านดวงดาวของเดือนกุมภาและก็ มีนาคมไปก่อนนะคะ มาดูดวงกุมภาพันธ์ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรที่ต้องกังวลไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่านะคะ ดาวประจำเรือนคู่ครองของคุณคือดาวเสาร์เนี่ยมันทำมุมฉากยูเรนัสแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ไปทำมุมฉากยูเรนัส เอ่อ คู่ที่มีประเด็นเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่า ความรักความสัมพันธ์มันเกิดมาจากความแตกต่าง บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของข้อกฎหมาย บางคู่เนี่ยยังมีประเด็นในเรื่องของคดีความในเรื่องของ มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายกันอยู่อะค่ะเนาะอืม ศัตรูเปิดเผยอะพวกเหล่าคนที่แบบจงใจจะมาทำร้ายความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่เนี่ยมันยังมีอยู่ ซึ่งเป็นคนที่คุณก็รู้นั่นแหละ ว่าใครเนาะ เอ่อทีนี้ดาวอาทิตย์มันไปทำมุมตรงนั้นเนี่ยมันมีอิทธิพลทำให้ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ในหลายๆคู่อ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีในเรื่องของ ปัญหาของหนี้สินนะคะเข้ามารุมเร้านะคะหลายๆคนมีเกณฑ์ความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงซึ่งแต่ละคนเปลี่ยนแปลงไปคนละเรื่องนะนาราต้องบอกแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่านาราอ่านแบบ general reading เนี่ยแต่เห็นได้ชัดว่าหลายๆคู่เนี่ยมันมีเหตุเนี่ยความรักความสัมพันธ์บางคนจบแบบปุบปับเลยนะ บางคนก็มีเหตุให้ต้องห่างกันปุบปับหรือมีเรื่องเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์แบบ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วไม่รู้ว่าใครได้รับอิทธิพลเหล่านี้ไหมนะประกอบกับดาวพุธมันเดินถอยหลังในเดือนคู่ครองด้วยความรักความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนกับคุยกันคนละภาษาสื่อสารกันไม่เข้าใจเท่าที่นาราเห็นนะเนาะ แต่เดี๋ยวรอช่วงประมาณวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ดาวพุธมันเดินหน้าเนี่ยนะคะสถานการณ์ในเรื่องของความคิดคำพูดต่างๆนานากับคนรักคู่ครองน่าจะคลี่คลายขึ้นแล้วเอาจริงๆมุมความเครียดนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอช่วงประมาณวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะรอให้ดาวอาทิตย์เนี่ยมันย้ายมาตรงนี้ก่อนนะคะน่าจะทำมุมที่ดีขึ้นสำหรับผู้ที่มีประเด็นเนาะ ทีนี้นะคะนาราจะอ่านไม่เรียงสถานะนะเพราะเห็นสถานะสถานะไหนขึ้นมาก่อนในดวงดาวนาราจะอ่านสถานะนั้นก่อนนะคะ มาที่คนโสด คนโสดในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณ อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างทรัพย์สินซะมากกว่าแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมต้องบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณหัวกระไดไม่แห้งมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามคือแบบมีคนเข้ามาจีบเยอะมากเข้ามาจีบในที่นี้มันก็ยังไม่ชัดไงเข้าใจไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอื่อยๆยังไม่ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปรวดเร็วสักเท่าไหร่เพราะนั้นอยากจะให้ช่วงจังหวะเวลานี้อยู่นิ่งๆในลักษณะคือคุยไปก่อนค่อยๆคุยไปเนื่องจากว่าเข้ามาก็จริงแต่มันไม่ชัดเนี่ยมันเกิดจากการที่ดาวเสาร์เอ้ยดาวพุธมันยังถอยหลังอยู่ดาวศุกร์มันยังถอยหลังอยู่ถ้าจะให้คลายจริงๆคือประมาณหลังวันที่สาม กุมภาพันธ์เนี่ยคนที่เข้ามาจีบๆเนี่ยบางคนจะ take action ไปแบบรวดเร็วมากคนที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ไปค่ะนะคะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ต่อไปคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะเรามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่จะไปโฟกัสในเรื่องของ เอ่อการเงินในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของ การ ดูแลคนในบ้านนะคะดูแลบุตรนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับ การสร้างทรัพย์สินมูลค่าหรือการบางคนเนี่ยวางแผนที่จะกู้เงินหรือทำอะไรร่วมกันด้วยนะเท่าที่เห็นนะคะในเดือนนี้คิดก่อนนะแต่อย่าเพิ่งลงมือทำเพราะว่าพุธมันถอยหลังอยู่รอพุธเดินหน้าก่อนค่อยว่ากันเนาะในเรื่องของการวางแผนต่างๆนานาในเรื่องของการสร้างครอบครัวการกู้เงินซื้อบ้านหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ต้องรอนิดนึงนะคะเนาะในเรื่องของการงานเนี่ยก็ เอ่อมันมีเรื่องที่ระวังความหงุดหงิดกันแล้วกันนะคะมันจะมีผลกระทบมายังความสัมพันธ์เนาะซึ่งไม่ได้มาจากแฟนแล้วนะมันมาจากคนรอบข้างซะมากกว่านะคะเนาะอันนี้คือดาวประจำเดือน กุมภาในเดือนกุมภาเนี่ยดาวพฤหัสทำมุมที่ดีถึงศุกร์อ่ะโอ้ยโชคลาภมานะเดี๋ยวช่วงประมาณมีนาเนี่ยโชคลาภมากุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องความรักนะคะมีนาคมเนี่ยมาดูมีนานะ พฤหัสทำมุมถึงศุกร์อุ้ยจะบอกว่าโชคลาภปังปุนะคะได้ของขวัญจากคนรักนะช่วงเดือนมีนา พอวันที่สิบแปดกุมภานะคะดาวอาทิตย์มันย้ายมาอยู่ตรงนี้เราเห็นไหม มันทำมุมที่ดีถึงยูเรนัสเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะเนาะแต่เสาร์มันยังฉากยูเรนัสอยู่แหละนะคะแต่ว่าดาวดาวพุธมันเดินหน้าแล้วไงหมายความว่าเสาร์มันฉากอะมันฉากมาตั้งนานแล้วมันตึงมันเครียดมาตั้งนานแล้วแต่ในเรื่องของความคิดทัศนคติการปรับความเข้าใจอย่างเมื่อพุธมันเดินหน้าเนี่ยมันคุยกันง่ายขึ้นมันคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะคะไม่ได้แบบ ไม่ได้กดดันมากนะคะเนาะ คุยกันแบบมีเหตุและผลนะคะในช่วงเดือนมีนาคมเนาะต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยนะคะเป็นเดือนของการที่จะไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการเงินทรัพย์สินเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บางคนวางแผนที่จะ ซื้อบ้านนะคะ หรือได้ทรัพย์สินนะมีเกณฑ์ว่าจะได้ทรัพย์สินอะไรสักอย่างหนึ่งแหละช่วงประมาณกุมภามีนานะคะแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังนะคะระวังในเรื่องของการพูดหรือการไปเซ็นค้ำประกันใครอันนี้ก็ไม่เหมาะนะคะเนาะไม่เหมาะเนี่ยก็เตือนล่วงหน้านะคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็คนโสดเนี่ยช่วงประมาณมีนาดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงเนปจูนอังคารทำมุมที่ดีถึงเนปจูนเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่มันเหมือนกับว่าคุณจะพบ คู่ ซึ่งเป็นคู่แท้แล้วก็เป็นคู่ soulmate ด้วย แล้วมันอยู่ในเรือนคู่ครองเนี่ยคนที่เจอเจอเข้ามาในช่วงนี้แล้วถ้าเขาจริงจังแล้วคุยกันไปต่อได้นะคนโสดคุยกันไปต่อเลยนะ เพราะมีแนวโน้มว่า เขาจะเป็นคู่แท้อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่เนปจูนทำมุมที่ดีถึงศุกร์เนี่ย ยังไงก็ใช่คู่คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ มัน intense มันดึงดูดมันแบบรู้สึกมากๆอะนะแต่ว่าต้องรู้สึกดีนะไม่ใช่แบบหึงหวงโกรธนี่ไม่น่าใช่นะคะรู้สึกดีรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกแบบผูกพันน่ะ นะคะเนี่ยลักษณะแบบนี้มี energy ของความเป็น soulmate และคู่แท้เนาะ ช่วงประมาณวันที่สิบแปด มีนาคมมันจะมี full moon ในเรือนที่สาม คนที่มีคนคุยคุยแล้วไม่ชัดเจนเนี่ยสถานะจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอช่วงประมาณวันที่สิบแปดมีนาคมแหละนะคะที่มันจะมี full moon ตรงนั้นน่ะว่าสรุปเราจะเป็นเพื่อนกันไหมหรือว่าเราเป็นแค่คนคุยนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะช่วงประมาณเดือนมีนาเนาะกุมภาเนี่ยก็คุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จีบจีบไปก่อนนะคะ นารามองว่ายังไงหลายๆคนเนี่ยเป็น energy ของการเจอ soulmate สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นคุณไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีอะไรมาพังทลายความรักความสัมพันธ์คุณได้นะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณและเขาเป็นคู่แท้เนี่ย ยังไงก็ไปไหนกัน จากกันไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันมีดาวเนปจูนถึงศุกร์อยู่อะช่วงประมาณเดือนมีนาคม แต่ถ้ามันมีเหตุให้ต้องจบแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันแล้วช่วงเลยช่วงมีนาคมแล้วเขายังแบบ ไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาอันนี้ไม่ต้องรอนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีคนใหม่เข้ามาเนาะ มาดูไพ่กันว่าไพ่จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก Knight of Cups The Hangman Six of Cups Judgment King of Cups Ten of Swords The Magician Seven of Cups Two of Cups นี่บางคนเจอมาแล้วนะคะ Five of Swords ดาวอังคารจะกุมศุกร์ช่วงประมาณเดือนมีนา ระวังเรื่องภาวะหึงหวงนะจ๊ะ โอเค ทีนี้มาดูไพ่ Love Romance สำหรับสามสถานะ คนโสด คนมีคู่ที่มีประเด็น คนมีคู่ไม่มีประเด็น The Devil ระวังภาวะหนี้สินนะเนี่ย อย่าไปค้ำประกันใครนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็น เอ้ยไม่มีประเด็นนะ มันเป็นเรื่องของจะไปเกี่ยวข้องกับหนี้สินอยู่อะช่วงประมาณกุมภามีนาก็อย่าไปยุ่งดีกว่านะคะ โอเค มาที่คนโสดก่อนนะจ๊ะ คนโสดมีเกณฑ์จะมีทั้งเก่าและใหม่มาวนเวียนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย อีลุงตุงนางไปหมดนะคะ บทจะเนื้อหอมก็เนื้อหอมดึงดูดทั้งคนเก่าและใหม่เลยนะคะ เนาะ แต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย คุณน่าจะมี แบบ รู้สึกกับคนเก่ามาก มาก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 นะคะ ตอนแรกก็ว่าลืมได้แล้วแหละนะคะ แต่พอเขากลับมามันก็ นะ มันก็รู้สึก <laughs> มันก็รู้สึกอยู่นะคะ ทีนี้การกลับมาของคนรักเก่าเนี่ยมันชัดเจนมาก ต้องบอกว่าเป็น energy ของเนปจูนถึงศุกร์เนี่ย ถ้าเขาเป็นคู่เรานะ คนเก่าๆมีเกณฑ์วนเวียนนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อวนเวียนแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไป ตัดสินใจอะไรเลยว่าจะยังไงต่อให้คุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังมีดาวเดินถอยหลังอยู่ในช่วงเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบร้อนที่ผ่านมาเนี่ย ในไม่ใช่ที่ผ่านมาสินะ ปัจจุบันเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะมีคนธาตุน้ำนะคะ เข้ามาจีบจีบเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นะคะ ธาตุน้ำก็เป็นมีนกรกฎ พิจิกนะคะ แล้วก็เป็น energy ของคนที่มีความแตกต่างกันเยอะในเรื่องของอายุเนาะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ คนที่โตกว่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะทุกคน เอาคนที่โตกว่าดีกว่านะคะ คนนี้เป็นคนใจดีใจกว้างเนาะ เข้ามาสนับสนุน support คุณได้ดีเลยนะคะ คนโสดก็ นะคะ ให้รับคนนี้ไว้พิจารณาก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งอนาคตเนี่ยระวังภาวะของการที่ ไปพัวพันกับคนที่ไม่ดี ไปพัวพันกับคนที่มีความรู้สึกว่า ถ้าคุณไปอยู่กับเขาแล้ว หรือไป พูดคุยหรือไปสานสัมพันธ์กับเขาแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับดิ่งลงเหวมากกว่าปกติ หรือรู้สึกดาวอ่ะนะเรามองว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้เลยนะคะ มันจะมีประเด็นปัญหามีแต่จะทะเลาะกันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรอกปล่อยปล่อยได้ปล่อยปล่อยไป ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะให้เชื่อในเซนส์และสัญชาตญาณของตัวเองนะคะก้าวมันออกมา มองคนที่เขาดีกับเราจะดีกว่านะคะ คนโสดจ๋าเนี่ยมีไพ่ love hate relationship ด้วยเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยรักก็รักนะทั้งรักทั้งเกลียดนะคะก็ยังจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเขาก็มาเกี่ยวข้องกับเราเพราะนั้นคุณมีทั้งคนดีเข้ามานะแล้วก็คนที่ไม่ดีเข้ามานะเรามองว่า ทุกคนชอบคนดีหมดแหละแต่บางทีคนไม่ดีมันก็รู้สึกมากกว่าไงใช่ไหมมันตื่นเต้นมากกว่าเข้าใจได้แต่เอาความสุขของเราเป็นที่ตั้งจะดีกว่านาราบอกแบบนี้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล้วนแล้วมันก็แล้วแต่คุณอยู่ดีอะนะในที่สุดอะก็แล้วแต่คุณเลยนะ สำหรับนารานาราก็แนะนำอยากให้ทุกคนมีความสุขอะเนาะนาราเห็นคนที่เขารักเราและห่วงใยเราจริงๆแต่เขาอาจจะไม่ใช่สเปคเราหรอก นะคะแต่ให้มองความหวังดีความใจดีของเขาก็แล้วกันนะคะเนาะ ต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องที่ทำให้คุณได้ไปรับรู้ความจริงอะไรมาแล้วมันทำให้ความรู้สึกแบบมันดาวๆนิดนึงอะนะ ทีเนี้ยถ้าถามว่าแล้วคุณควรจะทำยังไงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนาราอยากจะให้เป็นเหมือน เอา energy ของ Hangman มาทำให้ตัวเองดีขึ้นกันแล้วกันบางคนเห็น Hangman แล้วแบบโอ๊ยมันไม่ดีเลยจริงๆแล้ว Hangman มันเหมือนกับการที่ กลับมุมมองเปลี่ยนความคิด พอถ้าคุณกลับมุมมองและเปลี่ยนความคิดคุณจะค้นพบทางออกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ จริงๆแล้ว Hanged Man น่ะมันเหมือนกับการมองโลกในมุมกลับบางทีเรามองแต่มุมเดิมๆเราก็เห็นแต่ หนทางเดิมๆมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเรากลับมุมมองในเรื่องของการมองมุมมองที่มันแตกต่างออกไปอ่ะคุณจะค้นพบหนทางเนี่ยเห็นไหมมีไพ่ The Magician เข้ามาช่วยอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหนทางความรักความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง มันจะมาด้วยเซนส์มันจะมาด้วยความฝัน มันจะมาด้วยแบบ คนมาบอกคนมาช่วยอย่างเงี้ยนะคะ มาแน่นอนนะคะ ระวังภาวะมีปากเสียงนะ กับคนรักเนาะช่วงนั้นน่ะ ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ ภาวะหึงหวง อันนี้ก็ยังต้องระวังเนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวความจริงที่คุณแบบค้นหามานานคุณอยากจะรู้อะค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณก็ได้รับรู้ความจริงเองนะคะ ไม่ต้องไปขวนขวาย สุดท้ายแล้วคุณและคู่เนี่ย ถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันกลับมาแน่นอนนะคะ เป็น energy ของ soulmate happy ever after นะ มันต้องผ่านอุปสรรคปัญหามาก่อน แล้วสุดท้ายหลังจากผ่านมรสุมปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะมีความสุขนะคะ แน่นอนอดทนนิดนึงเนาะช่วงสองเดือนนี้นะคะ ซึ่งมันไม่นานนะกุมภาแป๊บเดียวเองนะคะ มีนาคมก็ไม่ได้นานนะคะ ก็อดทนนิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ มันเป็นสภาวะที่เหมือนกับว่าตอนนี้คุณไป โฟกัสในเรื่องอื่นซะมากกว่านะคะ ในเรื่องของการสร้างทรัพย์สินนะคะ ในเรื่องของอาจจะบางคนจะวางแผนมีครอบครัวนะคะ การย้ายถิ่นฐานไปไปอยู่บ้านเกิดนะคะ การซื้อบ้านร่วมกันก็ได้นะเนาะมันเหมือนกับการ เป็นจังหวะเวลาที่คุณและคู่เริ่มคิดถึงการวางแผนของชีวิตคู่แบบสมบูรณ์แบบมันเหมือนอยากจะแยกตัวออกมาสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองอะนะคะ แล้วก็กำลังคิดนะ บางคนกำลังคิดอยู่ว่าจะกู้เงินซื้อบ้านดีไหม ซื้อที่ดินดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าช่วงกุมภามีนาควรทำไหม ถ้าจะทำจริงๆอ่ะอยากจะให้รอช่วงประมาณ หลังวันที่สาม กุมภาไปก่อนค่อยว่ากันเนาะเนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องคิดก่อนนะคะ ต้องคิดก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหามันมาแน่ๆ ถ้าเรายังดึงดันที่จะทำจะกู้เงินซื้อบ้านหรือจะทำอะไรร่วมกันกับคู่ที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะ ระวังนิดนึงนะคะ มันจะทำให้ภาวะการเงินจากที่ไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาได้นะคะ เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะว่าจริงๆตัวคุณเองก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเออมัน มันยังไม่ไหวนะตอนนี้นะก็เชื่อในเซนส์ของตัวเองไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ถามว่าถ้าคุณจะทำจริงๆทำได้ไหมมันทำได้นะแต่ ต้องบอกเลยว่าต้องหลังสามกุมภาคุณ manage คุณจัดการได้คุณ control ปัญหาต่างๆนานาได้นาราเชื่อแบบนั้นแต่ว่า ตามดวงดาวเท่าที่นาราเห็นมันก็ยังไม่ควรอะนะ ถ้าจะให้รอจริงๆอ่ะ นาราอยากจะให้ รอหลังเมษาไปเลยนะ ถ้าตามการโคจรของดวงดาว เพราะว่าไพ่ตัวนี้มันมี The Devil ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นภาวะบางทีมัน มันเป็นเหมือนภาวะเป็นหนี้เกินตัว ทุกคนเข้าใจใช่ไหม มันจะเป็นหนี้เกินตัวได้ มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของจากที่ความรักความสัมพันธ์มันไม่มีปัญหา พอมีหนี้เข้ามา มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มันจะมีปัญหาได้ไง อันนี้คือสิ่งที่นารา เอ่อ อันนี้เป็นสิ่งที่นาราแบบกังวลนะนะ แล้วก็อยากจะเตือนทุกคน แต่ก็ต้องบอกนะว่าอันนี้มันเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะ มันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวกันแล้วกัน ถ้าอยากเคลียร์เคลียร์ชัดๆ ควรไม่ควรก็มาดูดวงส่วนตัวกันแล้วกันเนาะ นะจ๊ะ สำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือนกุมภาและมีนาคมนะคะ สำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎจ้า สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นารานะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ